สวัสดีครับ วันนี้รถเกี่ยวข้าวมาเริ่มเกี่ยวข้าวให้พี่เชษฐ์นะครับผมพี่ชายผมครับ นั่นพี่สะใภ้ พี่เชษฐ์กับคนใส่เสื้อแดงครับ คนใส่เสื้อแดงไม่ใช่นะครับพี่เชษฐ์คนใส่เสื้อดำๆครับผม ผมต้องมาดูต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ครับผม ต้นตะเคียน ต้องระวังอย่าให้ เขามาเกี่ยวต้นตะเคียนนะครับ ไม่ใช่มีแค่ต้นตะเคียนอย่างเดียวนะครับมี ต้นยางนา พยอม ต้นพยอมด้วยครับผม เอาแก้วเหล้า แก้วเหล้าเลยกิน นี่คนเกี่ยวครับ ตาเสีย ฝายยังทดน้ำอยู่เลยครับผม ครับสวัสดีครับ